ความคืบหน้าผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงชายชาวรัสเซียขณะที่นั่งอยู่ในรถยนต์หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งบริเวณย่านการค้าตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด โดยหลังก่อเหตุได้นำเสื้อผ้าไปถอดทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ใกล้กับขุมน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 1 กิโลเมตร และคาดว่าอาจจะโยนปืนที่ใช้ก่อเหตุทิ้งลงไปในขุมน้ำด้วย จากการค้นหาของชุดประดาน้ำมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต และการใช้เครื่องตรวจหาวัตถุของ EOD ยังไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุ ขณะที่การลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลของชุดสืบสวน พบผู้ก่อเหตุนำรถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นพาหนะ ไปจอดไว้หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง บริเวณป่าสักซอย1ตรวจสอบข้อมูลทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวคาซัคสถาน เข้าพักตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม และได้เช่ารถของรีสอร์ท และหลังก่อเหตุก็ได้นำรถจักรยานยนต์มาจอดคืนให้กับทางรีสอร์ท ซึ่งจากการตรวจสอบยังไม่พบข้อมูลการเดินทางออกจากภูเก็ต ผ่านทางท่าอากาศยาน ส่วนชุดสืบสวนยังคงตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้หลบหนี ขณะที่ผู้บาดเจ็บชาวรัสเซียตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ